สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ฟังดูอาจจะเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟนิดๆนะคะ แต่ว่ามันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงที่น่าจับตามากๆค่ะ นั่นก็คือควอนตัมคอมพิวเตอร์ค่ะ ลองนึกภาพเหมือนมีกล่องดำอะไรสักอย่างที่คำนวณได้เร็วเหลือเชื่อ เร็วชนิดที่ว่าคอมพิวเตอร์ที่เรามีตอนนี้เทียบกันไม่ได้เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะคะ วันนี้เราอยากจะมาลองสำรวจดูค่ะว่าไอ้เจ้าควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยคืออะไรกันแน่ทำไมคนในวงการไอทีถึงแบบว่าตื่นเต้นกันมาก แล้วมันจะมาเปลี่ยนชีวิตพวกเราได้ยังไงบ้างนะคะ จุดเริ่มต้นเลยก็คือมันทำงานต่างจากคอมพิวเตอร์ปกติที่ใช้บิตใช่ไหมคะ คือเป็นแค่ 0 หรือ 1 แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้สิ่งที่เรียกว่าคิวบิตหรือคิวบิต
ใช่ครับ แล้วเจ้าคิวบิตนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย มันมีคุณสมบัติที่แปลกแต่ว่าทรงพลังมาก อย่างแรกที่ต้องพูดถึงคือ ภาวะซ้อนทับ หรือ Superposition ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ เหมือนเหรียญที่กำลังหมุนอยู่กลางอากาศนะครับ มันยังไม่ได้ออกหัวหรือก้อยใช่ไหมครับ แต่มันเป็นได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน คิวบิตก็แบบว่าคล้ายๆกัน คือเป็นทั้งศูนย์และหนึ่งได้ในเวลาเดียวกันเลย
โห แค่นี้ก็แบบว่าฟังดูไม่ธรรมดาแล้วนะคะ เป็นทั้งสองอย่างพร้อมกันได้ แสดงว่าวิธีการคำนวณมันก็ต้องเปลี่ยนไปเลยสิคะ
ถูกต้องครับ เปลี่ยนไปเลยแล้วก็ยังมีอีกอย่างที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กัน คือการพัวพันเชิงควอนตัมหรือ Entanglement ครับ อันนี้ยิ่งแบบว่าแปลกขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกภาพว่าเรามีถุงมืออยู่คู่หนึ่ง ข้างซ้ายใส่กล่อง A ข้างขวาใส่กล่อง B แล้วเราส่งกล่อง B ไปไกลมากๆเลย สมมติไปดาวอังคาร พอเราเปิดกล่อง A ที่อยู่กับเรา เห็นว่าเป็นถุงมือข้างซ้ายปุ๊บ เรารู้ทันทีเลยนะครับว่า ในกล่อง B ที่ดาวอังคารน่ะต้องเป็นข้างขวาแน่นอน ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตาม คิวบิตที่มันพัวพันกันก็เป็นแบบนั้นเลยครับ คือมันเชื่อมโยงกันอยู่ พอเราไปวัดค่าตัวหนึ่ง อีกตัวสถานะมันจะเปลี่ยนตามทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมันสื่อสารกันได้เร็วกว่าแสงอีกแบบนั้นเลยเหรอคะ นั้นพลังการคำนวณนี่คงมหาศาลเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ผลก็คืออย่างที่ว่าเลยครับ โดยคุณสมบัติพวกนี้แหละทำให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาล หลาย ๆ รูปแบบได้พร้อม ๆ กัน ในขณะที่คอมพิวเตอร์แบบเดิมต้องทำทีละอย่างทีละขั้นไป นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีศักยภาพแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้ครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพความแตกต่างพื้นฐานแล้วนะคะ งั้นเอาละมาดูกันดีกว่าค่ะว่าทำไมโลกไอทีถึงตื่นเต้นกับศักยภาพที่ว่านี้กันนัก มันแก้ปัญหาอะไรได้บ้างคะที่คอมพิวเตอร์ปัจจุบันอาจจะทำไม่ได้ หรือทำได้ไม่ดีพอ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือศักยภาพในการปฏิวัติในหลายวงการเลยครับ ยกตัวอย่างที่ชัด ๆ นะครับ ก็เช่น การคิดค้นยา หรือว่าวัสดุศาสตร์ใหม่ ๆ คือทุกวันนี้การจำลองโมเลกุลที่มันซับซ้อนมาก ๆ เนี่ยใช้เวลานาน แล้วก็อาจจะไม่แม่นยำพอ แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยว่ากันว่าสามารถจำลองได้เร็วกว่า แม่นยำกว่ามาก ซึ่งอาจจะนำไปสู่การค้นพบยารักษาโรคใหม่ ๆ หรือวัสดุแปลก ๆ ที่มีคุณสมบัติพิเศษไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งที่สำคัญมาก แล้วก็อาจจะมีความกังวลอยู่บ้าง ก็คือเรื่องการเข้ารหัสข้อมูลครับ ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยมีศักยภาพที่จะถอดรหัสข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราใช้ใช้กันอยู่ตอนนี้ได้เลย อันนี้ก็เลยกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาการเข้ารหัสแบบใหม่ขึ้นมา ที่มันทนทานต่อการโจมตีจากควอนตัมหรือที่เรียกว่า Quantum Safe Cryptography นะครับ ก็คือเหมือนสร้างแม่กุญแจแบบใหม่ ที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมในอนาคตก็ยังแงะไม่ออกประมาณนั้นครับ
อ๋อ ค่ะ แปลว่าทั้งสร้างโอกาสใหม่ๆ แล้วก็สร้างความท้าทายเรื่องความปลอดภัยไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะเนี่ย แล้วมีด้านอื่นๆ อีกไหมคะ
ยังมีอีกครับยังมีอีก อย่างเช่น ด้านการเงิน การลงทุน ที่อาจจะเอาไปใช้วิเคราะห์ข้อมูลตลาดที่ซับซ้อนมหาศาล เพื่อจัดการความเสี่ยง หรือหาโอกาสใหม่ ๆ ได้ดีขึ้น หรือว่าการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ให้มันเก่งขึ้นไปอีกแบบก้าวกระโดดเลย เพราะมันสามารถเร่งกระบวนการฝึก AI ที่ซับซ้อนๆได้เร็วขึ้นมาก หรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวเราเข้ามาหน่อย อย่างการจัดการระบบโลจิสติกส์ให้หาเส้นทางขนส่งสินค้า หรือการเดินทางที่ดีที่สุด ประหยัดทั้งเวลาทั้งพลังงานได้ครับ
อืม ฟังดูแล้วกระทบวงกว้างจริง ๆ นะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้เห็นควอนตัมคอมพิวเตอร์วางอยู่บนโต๊ะทำงานที่บ้าน เร็ว ๆ นี้แน่ ๆ แต่มันก็เหมือนจะเป็นมันสมองอัจฉริยะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีที่เราใช้ในอนาคตใช่ไหมคะ อาจจะหมายถึงสุขภาพที่ดีขึ้น จากยาใหม่ ๆ หรือการแพทย์ที่ออกแบบมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลย หรือแบตเตอรี่ที่ใช้ได้นานขึ้นมากๆสำหรับมือถือรถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่ระบบพลังงานสะอาดต่างๆ
ใช่เลยครับ ผลกระทบมันจะค่อยๆ ซึมเข้ามาในชีวิตประจำวันเราผ่านเทคโนโลยีพวกนี้แหละครับ รวมถึงเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่อาจจะต้องยกเครื่องกันใหม่หมด หรือ AI ที่ฉลาดขึ้นอย่างแบบว่าก้าวกระโดดเลย แต่แน่นอนครับว่าหนทางกว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ มันก็ไม่ได้ง่าย
นั่นสิคะ ศักยภาพสูงขนาดนี้ ความท้าทายก็น่าจะเยอะตามไปด้วย
ถูกต้องครับ ความท้าทายหลักๆ เลยก็คือเรื่องความเสถียรของตัวคิวบิตเองนี่แหละครับ มันอ่อนไหวต่อสภาพแวดล้อมมากๆมากๆมากๆเลย ต้องควบคุมให้อยู่ในอุณหภูมิที่เย็นจัดๆ ใกล้ๆ0องศาสมบูรณ์เลย ซึ่งต้องใช้เทคโนโลยีแล้วก็ต้นทุนที่สูงมากๆ การเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมมันก็ซับซ้อนแล้วก็แตกต่างจากที่เราคุ้นเคยกันโดยสิ้นเชิงครับ
แล้วด้วยความท้าทายเยอะขนาดนี้นะคะ ที่มีการคาดการณ์กันว่าจะเห็นการใช้งานจริง ๆ ในภาคอุตสาหกรรม ในอีกสัก 5-10 ปีข้างหน้า อันนี้ถือว่ามองโลกในแง่ดีเกินไปไหมคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วความคืบหน้ามันก็ไปเร็วมากๆแล้ว
เป็นคำถามที่ดีครับ คือต้องบอกว่ามีความพยายามแล้วก็การลงทุนที่มหาศาลจริง ๆ ทั้งจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น IBM Google Microsoft แล้วก็อีกหลายเจ้าเลยครับ รวมถึงภาครัฐ สถาบันวิจัยทั่วโลกด้วย มันเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือดนะครับ ถึงแม้ความท้าทายจะสูงมาก แต่ความก้าวหน้ามันก็เกิดขึ้นเร็วมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกรอบเวลา 5-10 ปีสำหรับการใช้งานเฉพาะทางในบางอุตสาหกรรมเนี่ยก็ไม่ถือว่าเกินจริงไปนักหรอกครับ แต่ถ้าสำหรับผู้ใช้ทั่วไปอย่างเราๆท่านๆเนี่ยคงต้องรอนานกว่านั้นอีกพอสมควรครับ
อืม สรุปแล้วควอนตัมคอมพิวเตอร์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือวิธีคิดในการคำนวณไปเลย เพื่อที่จะไปไขความลับหรือแก้ปัญหายากๆ ที่เมื่อก่อนเราอาจจะทำไม่ได้ ซึ่งผลกระทบมันก็จะแผ่ไปกว้างมาก ตั้งแต่วิทยาศาสตร์พื้นฐาน การแพทย์ วัสดุ การเงิน ไปจนถึงเรื่องความปลอดภัยในโลกดิจิทัลเลยทีเดียว
ใช่ครับ การที่เราพยายามทำความเข้าใจเรื่องนี้ ไม่จำเป็นต้องลงลึกถึงขั้นเข้าใจฟิสิกส์ควอนตัมที่ซับซ้อนแล้วครับ แต่ให้เราพอจะมองเห็นภาพใหญ่ แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ ที่อาจจะนำเราเข้าสู่ยุคควอนตัมจริงๆ ในอนาคตได้ครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ดิฉันอยากจะลองทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดกันต่อเล่น ๆ ดูนะคะว่า นอกจากด้านที่เราคุยกันไปแล้ว ทั้งเรื่องยา วัสดุ การเงิน AI หรือความปลอดภัยเนี่ย มีด้านไหนของชีวิตเราอีกบ้างคะ ที่อาจจะถูกควอนตัมคอมพิวเตอร์เข้ามาปฏิวัติแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลย เป็นลำดับแรก ๆ เมื่อเทคโนโลยีนี้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในอนาคตคะ